และตอนนี้นะคะแพมก็อยู่นี่เลยค่ะไร่องุ่นของเอเดนนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสวนอาหารเอเดนเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมสามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะเพียงเสียตังค่ะแค่ยี่สิบบาทค่ะแล้วก็สามารถนี่เลยค่ะเอากรรไกรนะคะมาตัดพวงองุ่นค่ะแล้วก็ออกไปชั่งด้านหน้านะคะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้องุ่นที่เป็นฝีมือการตัดของตัวเองค่ะแล้วก็เลือกได้ตามใจชอบเลยละค่ะ
You don't have to touch it to know. Love is everywhere that you go. You don't have to touch it to feel. Love is every second we steal. Love is love is nothing without you. Love is love is everything you do.
อันนี้น่าจะหวานนะ คะคุณผู้ชม
Open up your eyes and you will see.
คุณหนูค่ะตะกร้าค่ะ
To me.
ตอนนี้เราก็มีกรรไกรแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวแพมเนี่ย จะตัดองุ่นนะคะแล้วก็ออกไปชั่งด้านหน้าค่ะ
Damn all these beautiful girls. They only wanna do your dirt. They'll have you suicidal, suicidal when they say it's over. See, it started at the park, used to chill.
นี่ค่ะคุณผู้ชมเราก็ได้องุ่นนะคะตามที่ต้องการแล้วค่ะชื่อสายพันธุ์ของเขานะคะก็คือ Beauty Select นี่เองค่ะโอ้โหน่าทานไหมคะ
You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You'll have me suicidal, suicidal when you say it's over. Damn all these beautiful girls.
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ โอ้โห มันแดงต้องหาดำๆนะคะคุณหนู
ข้อความค่ะ
คว้า
ข้อความนี้นะคะก็เป็นคำที่แสดงการทักทายของชาวลีซูใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะแพมก็อยู่กับพี่เหมียวค่ะพี่เหมียวซึ่งเป็นเจ้าของร้านนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็โอ้โหเห็นอาหารเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าไหมคะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่แพมนะคะได้ไปตัดองุ่นนะคะที่สวนองุ่นของเอเดนเนี่ยตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่ต้องมาทานอาหารกันแล้วล่ะค่ะอย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าน้ำที่วางอยู่ตรงหน้าแพมเนี่ยเป็นไวน์เพราะจริงๆแล้วคืออะไรคะ
น้ำองุ่นสดค่ะ
อืมก็คือว่ามาจากนี่เลยไร่สวนนี้เลย
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวให้พี่เหมียวช่วยแนะนำอาหารเลยละกันค่ะอันไหนแบบว่าเป็นจานเด็ดของที่นี่เลยคะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกนะคะ ก็ของประจำร้านเลยนะคะนี่ก็จะเป็นน้ำพริกรีซอร์ค่ะ
อืม ก็คือจิ้มกับผักใช่ไหมคะ
ค่ะจิ้มกับผักค่ะอันนี้ก็จะเป็นลูกมะละหวานค่ะ
อืม
แล้วก็นี่ก็เป็นยอดเบบี้บรอกโคลี
คุณผู้ชมคะผักนะคะ กรอบมากเลยค่ะ คือทานแล้วรู้สึกถึงความสดอะค่ะ สดของมันเลย แล้วก็น้ำพริกเนี่ยนะคะ ก็มีรสชาติที่เผ็ดมาก ถ้าเทียบได้ก็เหมือนน้ำจิ้มอะค่ะ ที่ทานกับไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ารสชาติของเขาจะมีความกลมกล่อมกว่าเยอะเลย
ตัวนี้ก็จะเป็นปวยเล้งน้ำมันหอยค่ะปวยเล้งก็ปลูกเองค่ะ
เลยแล้วกัน ก็ของที่นี่เองเหมือนกัน
ใช่ ต่อไปก็ตามเสาเอเดนเลยค่ะ
สาวเอเดน
ใช่
ยังไงคะ สาวเอเดนคือเขาเป็นคนเปรี้ยวหรือยังไงคะ ก็เลย
ใช่
เปรี้ยวเผ็ด
เปรี้ยวเผ็ด
อะไรอย่างงี้
แซ่บเลยค่ะ ลองชิมดูค่ะ
อ๋อ ต้องลองชิมแล้วค่ะ
ค่ะ ต้องลองชิมดูค่ะ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ
ขอสตรอเบอรี่แล้วกันนะคะ
ค่ะ มันก็จะมีองุ่น แล้วก็จะเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็ลูกมะละหวานที่เรามีอยู่อะค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ หาทานที่ไหนไม่ได้ ต้องที่นี่เลยค่ะ
สาวเอเดนแซ่บจริงค่ะคุณผู้ชม <laughs> ต้องมาชิมนะคะ อันนี้พลาดไม่ได้จริงๆ
ต่อไปก็จะเป็นปลาทรงเครื่องนะคะ ปลาทับทิมค่ะ เรามาทอดกรอบๆ แล้วก็ทำเครื่อง แล้วก็มาราดเอา ต่อไปก็จะเป็นกิมจินะคะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นสูตรที่นี่เลยค่ะ ผักกาดดอง เรามาผัดค่ะ จะมีเนื้อหมูด้วย
ปกติแล้วเนี่ยเราเราจะเห็นอันเนี้ยเนี่ยตามร้านอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีที่เป็นแบบกิมจิเครื่องเคียงข้างๆ แต่ว่าอันนี้คือทำเป็นกับข้าวเลย
ค่ะ
แล้วก็เป็นสูตรของที่นี่เองป่ะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รสชาติที่ชิมไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือไม่ได้เหมือนกับเกาหลีเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบผักดองที่ใส่หมูแล้วก็ผัดกับพริกอีกทีป่ะคะ
ค่ะ
อืมก็คือรสชาติก็จะแตกต่างนะคะ แต่ว่าก็เป็นเหมือนกิมจิเหมือนกัน
ต่อไปก็จะเป็น baby broccoli เลยค่ะ ปกติแล้วบรอกโคลีจะเป็นหัวใหญ่นะคะ แต่อันนี้มันจะเป็นหัวเล็กๆอะค่ะ จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ใหญ่ค่ะ
อืม ทานง่าย
ค่ะ มันจะกรอบกว่าอีกหัวใหญ่ค่ะค่ะ
อืม
ต่อไปก็อันนี้เลยนะคะ เป็นหมูทอด ก็ชื่อของมันก็คือ
อืม
อ่า ซูซูนะคะ
ซูซูเป็นภาษาอะไรคะ
ค่ะซูซูเป็นเป็นภาษาของเราค่ะ ภาษาจีน
อ๋อภาษาจีนซูซูนะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นหมูทอด
ค่ะ ค่ะ เป็นหมูทอด จะมีเครื่องเทศของคนจีน แล้วก็จะมีไข่ด้วยค่ะ
ค่ะ
มันจะทำให้กรอบนุ่ม
โอ้
แล้วก็หอม
เนื้อนิ่มมากค่ะ ก็เขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน
ใช่ค่ะ
อือหือรสชาติดีจริงๆค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นปลากระบอกค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นปลาทับทิมเหมือนกัน ก็จะมีเครื่องสมุนไพรนะคะ ทำไว้ในกระบอกไม้ไผ่ แล้วก็ไปเผาในกระบอกไม้ไผ่เลยค่ะ
ก็คือใส่ปลาลงไปใส่เครื่องสมุนไพรลงไปแล้วก็เผา
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ งั้นขอชิมหน่อยค่ะ
มันจะทำให้หอมไม้ไผ่
อ๋อก็เลยเรียกว่าปลากระบอกแต่จริงๆแล้วก็คือปลาทับทิมเอาไปใส่กระบอกอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะแพมก็ต้องอาคุโบโมพี่เหมียวมากๆเลยนะคะ ที่มา ให้แพมได้เที่ยวชมสวนองุ่นแล้วยังให้แพมมานั่งชิมอาหารอร่อยๆแบบนี้ด้วย อาหารนะคะ ต้องบอกก่อนว่าบางอย่างเนี่ยแพมไม่เคยชิมเลย แล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าตาของมันด้วย แต่ทุกอย่างค่ะอร่อยมากๆก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ใครที่มาเที่ยวที่นี่ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปทานร้านไหนนะคะ โอ้โหร้านนี้ค่ะ ร้านอาหารสวนเอเดนนะคะ อร่อยมากๆค่ะ อาคือโบโมค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ